ครับ วันนี้มีพระหยกนะ เป็นสังกัจจายน์หยกนะครับ สวยๆเลยนี่ปึ๊บนะจึ๊บอ่ะให้ดูเน้นๆเลยนะครับ นี่พระสังกัจจายน์หยกนะ แกะค่อนข้างสมบูรณ์เก่านะครับ เป็นหยกเก่าเลย นี่พระสังกัจจายน์หยกให้ดูเนื้อหา นี่แกะเก่าเลยนะครับ อืมอ่ะเนื้อหาสีสันสวยงาม อ่ะเดี๋ยวดูวิธีสั่งนิดนึงนะฮะวิธีสั่งใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้พ่อค้ามือเล็กๆเนาะอืมกดไลค์ไม่เสียตังค์นะครับพี่ๆ นี่เป็นไงคมกริบ กดไลค์ไม่เสียตังค์กด Subscribe ไม่เสียตังค์นะจ๊ะ กดให้ด้วย กดให้น้องด้วยนะ แล้วก็ อ่ะ สมมติเราดูวิดีโอนี้อยู่นะปึ๊บ เรากดเพิ่มเติม สมมุติเราอยากรู้ราคา อยากติด อ่า อยากรู้ราคาว่า เออ พี่ผมสนใจขอดู ดูราคาก่อนปึ๊บ ถูกใจราคา อ่า อย่างนี้ห้าสิบบาท มีที่ไหนนี่ เหรียญห้าสิบบาท ผมก็จ้อยนะครับ อันนี้สมมุติเราดูราคา เอ้ย พี่ถูกใจราคานี้นะ มาถูกใจผม ผมมีงบซื้อได้เท่านี้ อ่า ปั๊บ กดแคปนี่เลย ดูรูปก่อน มีรูปด้วยนะ นี่ มีรูปด้วยนะครับ กดแคปเลย อ่า มียังไม่นี่ ไม่พอใจ กดดูวิดีโอในนี้ได้อีกนะฮะ โอ้โห นี่ นี่ห้าสิบบาทลงวิดีโอให้ด้วย ลงรูปถ่ายให้ด้วย เป็นไงสุดยอดไหมฮะ โอ้ ร้านอื่นไม่มีทำนะ นี่มีร้านนี้ร้านเดียว แจ้งผ่านหน้าเว็บเสียค่าส่งห้าสิบบาทนะ บอกก่อน อ่า ถ้าแอดไลน์หรือ เฟซบุ๊ก ก็จะง่ายกว่า ไม่ต้องเสียค่าจัดส่ง อย่างเงี้ยห้าสิบบาทพร้อมส่งเนี่ยก็คือ อ่า ไม่เสียค่าจัด ไม่เสียค่าจัดส่ง แต่ถ้าสั่งผ่านเว็บ เว็บไซต์ สั่งผ่านเว็บไซต์ก็ได้ แต่ว่ามันจะยุ่งยากหน่อยนะ คุณต้องสมัครอีเมลอะไรเงี้ย แต่มันก็ดี คือเราเข้าไปดูสินค้าเราชอบ อ่า เราแคปมา พอแคปมาเสร็จปุ๊บ นี่ ร้านค้าเปิดปีห้าเจ็ดนะ นี่หกเจ็ดแล้วสิบปี ไม่ต้องกลัวโกงนะ โกงอยู่ไม่ได้นานขนาดนี้ อ่า พี่ พี่ ที่ผม พ่อผมสั่งไม่เป็น มีพี่ท่านหนึ่งบอกสั่งไม่เป็นนะ สั่งกดสั่งคลิกลิงก์อะไรไม่เป็น เรามีเบอร์โทรนะ กดไปหน้าแรก อ่ะ เดี๋ยว อ่า อันนี้แป๊บหนึ่ง อ่ะ คลิกลิงก์ไม่เป็น มีเบอร์โทรพี่กดไปหน้าแรกเลย กดไปเนี่ย จุดๆด้านบนนะ จุดๆด้านบนตรงนี้ แล้วกดหน้าแรก ปั๊ก มานี่มีเบอร์โทรบอกอยู่นะ ศูนย์ แปด สอง ห้า ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม นะครับ อ่า พี่จะ เอส เอ็ม เอส มาก็ได้แต่มันจะเปลืองพี่ไปอีกเนาะ หรือว่าอย่างนี้ อ่า โทรมาสั่งก็ได้ แต่ว่าพี่แคปรหัสมา พี่จดรหัสไว้ก่อน พระ แล้วผมก็มาตรวจสอบ แล้วเดี๋ยวผมโทรกลับอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าผม แอดไลน์แล้วพี่ แอดไลน์นี่ครับ มีคลิกลิงก์ไลน์นี่เห็นไหม เอออันนี้ YouTube ผิด กดผิด กดผิดมือไปโดนนะ พอดีผมมอง ผมต้องมองผ่านกล้องนะ มันก็เลยแบบว่า มันกดผิดกดถูก อ่ะ กดเพิ่มเติมเมื่อกี้ก่อน กดเพิ่มเติม กดไลน์นี่ เห็นไหมครับ ไลน์ หรือว่าเพิ่มเติมอีกก็จะเจอเพจ Facebook อ่า ได้สองอัน เพจ Facebook อาจจะตอบช้าหน่อยนะ เพราะว่ามันเด้งช้า Facebook ไม่รู้เป็นไรนะฮะ มันเด้งช้า แล้วกด back กลับ หรือว่ากดที่นี่ความคิดเห็นผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับ อ่า นี่กดเพิ่มเติม อันนี้มันเด้งมากด กดให้โดนเพิ่มเติมก่อนนะ อ่า กดให้โดนเพิ่มเติมมันก็จะคลิกลิ้งค์สินค้า คลิกลิ้งค์เพิ่มเพื่อน อ่า YouTube ช่อง YouTube พี่อยากดูอย่างอื่นก็ดูใน YouTube เพจร้าน อ่า TikTok ไม่ต้องนะครับ มี ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ก็มีถ้าพี่ไม่สะดวก อ่า TikTok ไม่ต้องนะ TikTok แบบมันวุ่น อ่า มันแพลตฟอร์มผมไม่ค่อยได้เล่นนี้นะฮะ ใครชอบก็ แอดไลน์มาสำหรับใครชอบนี่พระหยกสังกัจจายนี่เนี่ยทำให้สมบูรณ์ความหมายก็สมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ อ่า กินอิ่มนอนหลับความสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์นะ ยิ่งเป็นหยกด้วยยิ่งดีนะครับ เป็นหยกด้วยยิ่งดี สุดยอด สุดยอดของ โอ้โห ความอุดมสมบูรณ์สุดๆแล้วครับ คือปกติท่านจะใส่สร้อยเลยนะ พระสังกัจจายเนี่ย อ่า มีก็คือเรื่องค้าขายหมันๆเฮงๆว่างั้นเถอะนะ อ่า แคปรหัสมา แคปรหัส ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย แล้วผมลงคลิปนี้ต้องลงประมาณยี่ครึ่งชั่วโมงก่อนนะ แล้วผมจะถึงจะใส่ลิงก์ เพราะว่ามันต้องทำทีละอันเนาะ อ่า ถึงจะใส่ลิงก์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย แล้วก็รอสัก สามสิบ นาทีผมจะใส่ลิงก์ให้นะครับ เพราะมันต้องทำทีละอัน ผมจะอัพขึ้น YouTube ก่อนนะ อ่า มีแพลตฟอร์มเดียวนะครับ ร้าน Stone Story อ่า ห้าสิบห้า นะ อ่า โอเค วันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ